สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรจะมารีวิว Vaseline Super Vitamin Whitening Serum ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าแพรเป็นสาวกวาสลีนอยู่แล้วนะคะ คือแพรเป็นคนที่แบบใช้ครีมวาสลีนมาตลอดตั้งแต่แบบเริ่มเป็นวัยรุ่นเริ่มทาครีมบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้วาสลีนมาตลอดนะคะ แล้วอันเนี้ยนะคะเขาก็เป็นสูตรที่ออกมาใหม่ค่ะ ซึ่งขวดเขาแบบสีสันสวยงามสะดุดตามากๆ อันนี้คือแบบเดินมาแล้วแบบโอ้เด่นมาแต่ไกล เด่นสุดใน shelf เลย <laughs> Vaseline Super Vitamin นะคะเขาก็มีออกมาใหม่ทั้งหมด 3 สูตรค่ะ แต่ละสูตรนะคะก็จะช่วยกันคนละเรื่อง แล้วก็จะมีกลิ่นหอมที่โดดเด่นคนละแบบนะคะ ซึ่งแพรซื้อแบบสูตร citrus มาเพราะว่าคิดว่ามันเป็นสูตรที่เหมาะกับผิวแพรมากที่สุดแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสลดพวกจุดด่างดำนะคะ เพราะว่าแพรก็แบบผิวแบบกระด่างกระดำนะ <laughs> แล้วก็แบบมีรอยแบบรอยแผลรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคิดว่ามันจะแบบตรงจุดแพ้มากที่สุดนะคะ แล้วกลิ่นของอันนี้นะคะ ก็คือเป็นกลิ่นแบบ citrus เลยค่ะ ก็คือเป็นกลิ่นแบบผลไม้ตระกูลเปรี้ยวนะคะ กลิ่นมันก็จะแบบเหมือนกลิ่น ยังไงอะถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คือมันเป็นกลิ่น citrus นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นคล้ายๆ กลิ่นส้ม กลิ่นแบบมะนาวเลมอนอะไรประมาณนั้นอะต่อไปนะคะก็เป็นสูตรแครนเบอร์รี่นะคะ สูตรนี้แพรไม่ได้ซื้อมาใช้ แต่ว่าตอนที่แบบจะไปซื้ออะไปหยิบขวดแบบ tester มาแบบปั๊ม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 ยืนดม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  <laughs> สูตรแครนเบอร์รี่นะคะเขาจะเป็นสูตรที่ช่วยให้ผิว glow กระจ่างใสค่ะ แล้วกลิ่นของเขาก็จะกลิ่นหอมแบบหวานอมเปรี้ยวนะคะ กลิ่นก็แบบน่ารักน่ารัก และต่อไปนะคะก็คือสูตร green tea นะคะ สูตร green tea ก็จะเป็นสูตรที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสดูอ่อนเยาว์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นกลิ่นหอมแบบผู้ดีผู้ดีมากๆเลยนะคะ กลิ่น green tea ก็คือแบบมันจะหอมแบบ สดชื่นอะเป็นหอมกลิ่นแบบชาเขียว แต่ว่าอะก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือแพรเลือกสูตร citrus มานะคะ เพราะว่ามันเหมาะกับปัญหาผิวของแพรนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเซรั่มที่ช่วยให้ผิวเรากระจ่างใส ลดจุดด่างดำ ผิว bright ผิวผ่องนะคะ เดี๋ยวจะสงสัยว่ามันช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสได้ยังไงใช่ไหม มันช่วยได้ค่ะ เพราะว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรแบบวิตามินสกัดเข้มข้นเหมือนแบบเซรั่มทาหน้านะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเอามาทาตัวไง แล้วเขาก็มีวิตามิน B3 10 เท่า ซึ่งแบบเซรั่มเนี่ยดีกว่าแบบโลชั่นค่ะ เพราะว่าเซรั่มอ่ะเขาจะแบบซึมลึกซึมไวนะคะ แล้วพอมันซึมเข้าไปได้ลึกเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราเห็นผลลัพธ์ได้ดีมากขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อดีของเซรั่มนะคะ ก็คือมันซึมลึกซึมไวใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนผิวเราค่ะ คือบางทีเวลาทาโลชั่นใช่ไหม แล้วพอออกไปข้างนอกอากาศก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเวลาแบบมีคนมาจับตัวแล้วแบบ ตัวเหนียวอะเคยปะเคยแบบไปจับตัวเพื่อนแล้วแบบเอ้ยแกจับไปแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยบางทีที่แบบเวลาเราออกไปข้างนอกตัวก็เหนียวเหนียวนะแต่ว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรแบบเซรั่มซึ่งมันแบบไม่ทำให้ผิวเราเหนียวเลยคือมันก็แบบสบายผิวสบายตัวตลอดทั้งวันนะคะไปนะคะเดี๋ยวแพทก็จะมาลอง test เนื้อให้ดูนะคะจะได้เห็นเห็นกันไปเลยนี่ ปั๊มมาแล้วนี่นะคะมันเป็นเนื้อเซรั่มแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเซรั่มที่แบบเหลวนะคะเพราะว่ามันแบบสกัดเข้มข้นมากๆแพรลองเนื้อให้ดูนะคะ นี่ ทาให้ดูเลย นี่ ก็คือหายไปแล้วอะ <laughs> นี่พอเวลาทาไปแล้วอะมันแบบบางเบาแล้วมันก็ซึมไปเร็วมากๆเลยเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบซึมเข้าไปแล้วอะความรู้สึกแรกเลยที่ทาพอหลังทาไปปุ๊บ มันรู้สึกได้ทันทีเลยว่าผิวเราแบบฉ่ำแล้วก็ลื่นผิวดูสุขภาพดีมากๆแล้วมันก็แบบเย็นๆอะคือแพรไม่รู้ว่ามันทำไมนะเวลาทาไปแล้วมันรู้สึกแบบเย็นรู้สึกผิวสดชื่นอะ แล้วด้วยความที่กลิ่นของเขามันเป็นกลิ่นแบบเปรี้ยวๆอะ ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะกลิ่นมันแบบเปรี้ยวๆเหมือนแบบกลิ่นผลไม้เปรี้ยวอะพอเวลาดมเข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบหอมสดชื่นมากๆอันนี้ไม่ได้อวยนะคะ <laughs> ขวดนี้380 มิลลิลิตรนะคะราคา199 บาทค่ะ Vaseline Super Vitamin อันเนี้ยมีขายที่ตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะสามารถแบบหาซื้อได้ที่แบบวัดสันบูธแพรไปซื้อมาที่ Home Fresh Mart ที่เดอะมอลล์นะคะก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย